สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นนทบุรี สาขาเมืองนนทบุรี เปิดให้บริการในเวลาราชการโดยไม่หยุดพักเที่ยง ตั้งอยู่บนถนนสายหลัก ใกล้แหล่งชุมชน มีระบบการขนส่งสาธารณะ และป้ายบอกทางที่เข้าถึงได้สะดวก ออกแบบสถานที่ให้มีความสะดวกแก่ผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุมากกว่า สิบสาม รายการ มีสวนหย่อมที่เอื้อต่อการพักผ่อน ผังงานและระบบการให้บริการที่อำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่และประชาชน มีแสงสว่างเพียงพอ มีป้ายบอกจุดที่สำคัญอย่างชัดเจน ห้องน้ำสะอาดถูกสุขลักษณะ มีระบบบัตรคิว มีจุดคัดกรองผู้รับบริการ และจุดประเมินผลความพึงพอใจที่ง่ายและสะดวก มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่และเขตสูบบุหรี่ที่เหมาะสม จัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกและงานบริการที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ เช่น มีสถานที่จอดรถเพียงพอ บริการกรอกแบบฟอร์มให้ และมีบริการน้ำดื่มและกาแฟ เป็นต้น มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียน ตามมาตรฐานคู่มือการจัดการข้อร้องเรียนและแต่งตั้งเจ้าหน้าที่รับผิดชอบ มีช่องทางการแจ้งข้อร้องเรียน ทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์ ที่ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและมีระบบสารสนเทศหลักเพื่อติดตามวันหมดอายุของใบอนุญาต และตรวจสอบผู้ประกอบการที่ยังไม่ชำระภาษี จัดชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่กรณีที่มีปัญหา เพื่อให้สามารถแก้ไขได้อย่างทันท่วงที สำนักงานได้เชื่อมโยงฐานข้อมูลกลางกับระบบสารสนเทศหลักของกรมสรรพสามิตในการปฏิบัติงาน และมีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น การเชื่อมโยงข้อมูลบัตรประชาชนกับกรมการปกครอง บูรณาการการทำงานร่วมกับ หก หน่วยงาน ในการกำหนดเขตพื้นที่ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใกล้สถานศึกษา และเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานอื่นในระดับจังหวัด เพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกัน เป็นต้น สำนักงานจัดทำแผนและคู่มือการบริหารความต่อเนื่องภายใต้สภาวะวิกฤต และสื่อสารให้เจ้าหน้าที่และประชาชนทราบมีการวิเคราะห์ความต้องการด้านกำลังคนที่จำเป็น และจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสมในการให้บริการครอบคลุมตลอดช่วงเวลาการให้บริการ สำนักงานให้ความสำคัญในการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ มีคณะทำงานเพื่อปฏิบัติการลดและคัดแยกขยะมูลฝอย เพื่อรณรงค์หรือจัดกิจกรรมให้ประชาชน และบุคลากรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการลดและคัดแยกขยะส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน โดยมีมาตรการในการลดใช้พลังงานไฟฟ้า และกรมสรรพสามิตได้ออกกฎกระทรวงหลายฉบับ เพื่อสนับสนุนการใช้พลังงานทดแทน เช่น ลดภาษีรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เพื่อส่งเสริมให้เกิดการลงทุน และผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศ กำหนดให้น้ำมันชีวภาพสังเคราะห์ เป็นสินค้าที่ต้องจัดเก็บภาษีสรรพสามิต เพื่อนำผลผลิตทางการเกษตรมาผลิตเป็นพลังงานทดแทนตามนโยบายรัฐบาล มีระบบการให้บริการอิเล็กทรอนิกส์ เช่น e-form e-payment e-receipt และ e-signature เพื่อจัดเก็บข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบดิจิทัลเรียลไทม์ รวมทั้งยังมีการเชื่อมโยงข้อมูลทั้งจากระบบภายใน และระบบการให้บริการร่วมกับหน่วยงานอื่น มีการค้นหาอุปสรรคของการให้บริการ เพื่อนำไปแก้ไขปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น เช่น การแจ้งเตือนการต่อใบอนุญาตก่อนหมดอายุ การจองคิวผ่านระบบ คิว อาร์ Code ออกพบผู้ประกอบการเพื่อรับทราบปัญหาและอุปสรรค แล้วนำมาปรับปรุงการให้บริการ เพื่อตอบสนองปัญหาและความต้องการของผู้รับบริการได้อย่างมีคุณภาพ สำนักงานมีความโดดเด่นคือ ผู้บริหารและบุคลากร ให้ความสำคัญและใส่ใจต่อผู้รับบริการทุกคนอย่างเสมอภาค และบริการด้วยหัวใจ เป็นหน่วยงานที่ให้บริการแบบเบ็ดเสร็จครบวงจร ทั้งด้านการให้บริการ และด้านการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายสรรพสามิต ชำระภาษีและต่อใบอนุญาตแล้วเสร็จภายใน ห้า นาที มีระบบการให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำนักงานสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการเป็นประจำทุกเดือน ครอบคลุมทุกกลุ่มผู้รับบริการจาก สาม ช่องทาง ซึ่งมีระดับความพึงพอใจเฉลี่ยที่ เก้าสิบหกจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ โดยประเด็นที่พึงพอใจมากที่สุด คือเจ้าหน้าที่เอาใจใส่กระตือรือร้นและบริการด้วยความเต็มใจ เข้าถึงบริการได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ไม่ต้องรอนาน ผู้รับบริการมีความสะดวกในการติดต่อ และเข้าถึงบริการได้มากกว่า ห้า ช่องทาง ได้แก่ การให้บริการผ่าน e-service ผ่านแอปพลิเคชัน เคาน์เตอร์เซอร์วิสใน เซเว่น อีเลฟเว่น ธนาคารกรุงไทย ไปรษณีย์ และรับบริการณสำนักงาน ซึ่งสามารถเลือกการชำระเงินได้หลากหลายรูปแบบ นอกจากนี้ยังมีการให้บริการเชิงรุกในการรับข้อร้องเรียน ให้คำปรึกษา แจ้งเบาะแส ตรวจสอบสถานะการให้บริการ ตลอดจนการประชาสัมพันธ์และแจ้งข่าวสารต่างๆ ที่หลากหลายช่องทาง ทั้งนี้ในงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้รับบริการผ่านระบบออนไลน์ คิดเป็น ห้าสิบจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์
จากที่กล่าวมาข้างต้นจะเห็นได้ว่าสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นนทบุรีสาขาเมืองนนทบุรี มีความพร้อมที่จะได้รับการพิจารณาให้ได้รับการรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก เราสัญญาว่าจะรักษามาตรฐานและจะพัฒนาคุณภาพการให้บริการอย่างต่อเนื่อง ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า กรมสรรพสามิตผู้นำการจัดเก็บภาษี เพื่อสังคม สิ่งแวดล้อมและพลังงาน ขอบคุณค่ะ